คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
ดาวคือใครดาวคือใคร
ฮะ
ดาวคือใคร
เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน
ไม่ดาวต้องคือดาวประดับฟ้า
ดาวประดับฟ้า
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
จริงป่ะ
จริงดิ
เฮ้ยของแก้ม
เฮ้ย
เดี๋ยว
จะหอมแก้มแม่งหอมไม่ถึงด้วย
สวัสดีครับนะครับวันนี้เช่นเคยครับ บ้านนี้ดีชาแนลนะครับวันนี้ก็เขาเรียกว่าพี่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเยี่ยมเพื่อนสำหรับเพื่อนวันนี้นะครับเพื่อนผมในวันนี้ก็คือไอ้ดาวเนาะไอ้ดาวเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะครับร้านอะไรนะบ้านตองเก้า
ใช่
นะครับเป็นเจ้าของร้านบ้านตองเก้าซึ่งเราเป็นเพื่อนกัน เขาเรียกว่าเป็นเพื่อนรุ่นน้องกันเถอะเนาะแล้วก็คบกันมานานนะครับแต่ว่าชื่ออะไรนะเราอะ
เมย์
น้องเมย์ น้องเมย์เนี่ยเพิ่งจะรู้จักกันเพิ่งจะรู้จักเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าน้องเมย์ไม่มีแฟนอาจจะรู้จักนานแล้วแต่ว่า มีแฟนแล้วก็เลยเพิ่งจะรู้จัก <laughs> นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ในช่องพี่เนี่ยเมย์มันก็จะมีไอ้จิ๋วไอ้บิลลี่เนาะเพียงแต่ว่าวันนี้มันมาไหมถามว่ามาไหมมันมาแต่มันนั่นแหละด้วยความที่มันสนิทกับเจ้าของร้านนะครับมันก็ไปนั่งเมาอยู่นู่นแหละ
คือเมื่อกี้ พี่ดาวเข้ามาหาหนูในห้องแต่งตัว
ว่า
บอกว่าเมย์วันนี้เพื่อนพี่มา วันนี้พี่จะเมาให้ดู
เมาจริงว่า
หนูว่าน่าวันนี้น่าจะเมา
เดี๋ยวเข้าไปดูแล้วกันว่าน้องดาวจะเมาไหมนะครับสัก2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจริงๆผมทำงานก่อสร้างเนาะผมรับเหมาเปิดบริษัทรับสร้างบ้านอยู่หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยพี่ม้วนสุนทรไพศาล2พรุ่งนี้เก็บตังค์ลูกค้าแล้ว ไอ้ดาวก็ทักมาความทรงจำอะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยว Facebook ของเขาเนาะแล้วมันเด้งขึ้นมาเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วเราไปอยู่ที่นี่กันช่วงโควิด ช่วงโควิดก็มาที่บ่อยเราพี่ไม่รู้จักเราเลยตอนนั้นเนาะ
ทำงานโรงงานอยู่เลย
เอ้า
ใช่แต่ก่อนหนูทำโรงงาน
ใช่ไหม
ใช่
หน้าตาดีแบบนี้จริงๆแล้วมีแฟนแล้วใช่ไหม ไม่เป็นไร วันนี้เราอยู่ที่ร้านบ้านตองเก้า เราเข้าไปดูเขาเรียกว่า รายละเอียดของร้านว่าเขาขายอะไรเนาะขายอะไรบ้างนะในร้านมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นแล้วไอ้วิลลี่ไอ้จิ๋วเนี่ยมันทำอะไรอยู่ตอนนี้ นะครับรู้สึกจะเจออะไรนะคนน้องคนหนึ่งที่แบ๊ะแบ๊ะอะไร
อ๋ออันนั้นพี่เอสค่ะ
สาวสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอะแบ๊ะแบ๊ะคืออะไรอะ
พูดไม่ได้
บ้าอย่างนั้นเถอะแต่น้องเขาน่ารักเขาก็วัดกันอยู่ว่าใครใหญ่กันเนี่ย อ่ะตามผมไปดูนะว่าบิลลี่กับจิ๋ววันนี้เจอสาวสองที่พูดไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา ไหนนี่ดาวใช่ไหมเฮ้ย พี่ไม่เจอน่ะหลายปีมากเลย นี่ดาวใช่ไหม
ค่ะ
ดาว
พี่หนึ่งสวัสดี
ดาวเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
ลูกหมา
เอาหมาเข้าร้านใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
อะไร
มาพ่อ
พวกมึงมาทำอะไรกันจริงๆแล้วพวกมึงสองคนต้องเปิดคลิปกับกูไม่ว่าจะถ่ายที่ไหนพวกมึงต้องเปิดคลิปกับกูถูกไหมแล้วมึงมาทำอะไรกัน
อันนี้รู้จักกันรู้จักกัน
อ๋ออันนี้
รู้จักกัน
รู้จัก
รู้จักน้องเขา
น้องดาว
เอามึงมี
นี่นั่งอยู่ตรงนี้
ดาวคือใครดาวคือใคร
ฮะ
ดาวคือใคร
เจ้าของร้าน
ช่องร้าน
ไม่ดาวต้องคือดาวประดับฟ้า
อ๋อ
ดาวประดับฟ้าใช่ไหมใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
จริงป่ะ
จริงดิ
เฮ้ยของกัน
เอ้ย
ไอ้เดี๋ยวจะหอมแก้มแม่งหอมไม่ถึงด้วย
อัน นี้คือน้อง
เนี่ย อ่ะนะครับ
ทำความกัน อะไร
บิลลี่
อะไร
เชิญน้องดาวหน่อย
ก็
นะฮะวันนี้นะครับในคอนเทนต์ผมก็เยี่ยมเพื่อนเนาะดาวมานะครับดาวเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องว่างั้นเถอะเนาะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละไอ้ที่ว่าอย่างเงี้ยจริงๆมึงหอมเขาอะไรเขาเนี่ยมัน
เดี๋ยว
อะไร
มึงหอมไปเท่าไหร่
มึงจะถามอะไร
หัวก็เตะด้วยนะ
แค่ก็หอมไม่ถึง
ก็เตะด้วย
อ่ะอันนี้อย่างงี้ขอเชิญดาวตรงนี้หน่อย ร้านเนี้ยดาวมันเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรอาหารเกี่ยวกับอะไรแล้วมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงพี่ถามดาวก่อน
ร้านดาวเป็นร้าน เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
ตำนานคนตำนานเพลงก็เหมือนเรากับว่า
เอาก็คุยไปสิ
เพื่อชีวิตไงเพื่อชีวิตใครชีวิตมัน
ชีวิตใคร
น้องสาวน้องสาว
เปิดมานานแล้วค่ะเปิดมานานแล้วประมาณ10
ครับ
กว่าปีได้
อู้ตั้งแต่อันนี้ยังไม่ตัวยังเล็กอยู่เลยดิ
ใช่
ตอนนี้
เนี่ยตอนนี้กูยังไม่โตเลย
จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆพี่จะคุยกับ พี่ดาว
อืม
ไอ้น้องดาวเนี่ยมันเป็นเพื่อนของพี่เนาะเพื่อนรุ่นน้องอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็อย่างที่รู้อะร้านเหล้าเนาะ
ค่ะ
เขาไม่ว่างนะฮะเขาไม่ว่างเลยเอาไอ้คนที่มาคุยแทนแล้วกันตั้งแต่เปิดคลิปแล้วเมย์
ใช่
มันอันนี้มันคือร้านเหล้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหนูมาเขาเรียกว่าเนี่ยมาทำอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
หนึ่งเลยเรามีแฟนถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนไม่ว่า
อะไรเนี่ยอะไร
ก็คือเข้าใจกัน
เอาเดี๋ยวขออนุญาตเอาหมาเข้ากล้องหน่อยมาเชิญครับพี่เชิญครับ
เฮ้ย
เอาเมียมาด้วยจิ๋วพี่กำลังคุยกับน้องจริงๆพี่จะคุยกับเจ้าของร้านแต่ว่าเจ้าของร้านเขาไม่ว่างตอนนี้ไง
อ๋อเหรอ อ๋อ
ร้านอะไรนะที่
บ้านตองเก้าค่ะ
มานี่
บ้านตองเก้าที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่หนองแคค่ะ
อ๋ออยู่หนองแคสระบุรีจิ๋วมึงก็มืออย่าไวที่เคี้ยไม่เอาวันนี้เราทำคอนเทนต์ที่มันเรียกว่าสนุกสนานใช่ไหม
มืออย่าเร็ว
เร็วอย่างอื่นเร็วได้
ไม่ใช่
อะไรนะ
น้อง
เอวเอวเอว
อ๋ออ่ะ
ไม่ใช่น้อง
เมย์
อยู่
พี่ถามหน่อยอย่างกรณีอย่างเรามีแฟนเนี่ย ใช่ไหมเรามีแฟนเนี่ยแล้วเรามาเสิร์ฟมานู่นนี่นั่นน่ะแล้วเรามาเจอลูกค้าแบบโอเคถ้าเจอแบบพี่เนี่ยมันก็โอเคอยู่นะแต่ถ้าเกิดเจออย่างส้นตีนอะไรแบบเนี้ยมือไวอะไรเงี้ย
ค่ะ
แม่ง
ฮะ
จะเอาตัวเองดีอย่างเดียวไอ้สัตว์
อย่างนี้เขาก็พี่เขาก็น่ารัก
เอ้า ไม่ใช่หมายถึงกูเปรียบเทียบ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าเจอลูกค้าแบบว่า
ค่ะ
อะ ต้องเจอใช่ไหม
เจอ
ไอ้เมาแล้วงี่เง่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ มา เจอลูกค้าบอกว่าไอ้นี่อย่างเงี้ยมันไม่ได้
เออ เออ
แต่เจอลูกค้าดีๆก็โอเค
ใช่พี่จะถามว่าเวลา ไม่เจอลูกค้าแบบพี่เนี่ยเอาตรงๆเลยคือพี่ทำอะไรหนูไหม
ไม่ค่ะ
ใช่ไงพี่เดี๋ยวพี่ก็ทำ <laughs> บอกได้ด้วย
มึงจะจับมือมาทำไม
คืออย่างงี้หนูพี่เป็น คือพี่มีเพื่อนเยอะ ตั้งแต่สมัยคือพี่หนึ่งเลยพี่ชอบตลกพี่เลยรู้จักเพื่อนได้ไงเป็นพี่เป็นเด็กอ่ะพี่ชอบตลก
อ่ะ บางทีไอ้ที่พูดไปคือเป็นเรื่องเล่นเรื่องอะไรนี่อะไรเงี้ย
เออ คืออย่างงี้
อย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าอย่างงี้เจ๋วที่แรกอะเรายังไม่รู้จักกันใช่ไหม พี่จะเป็นคนไปดูตลกตามคาเฟ่ต่างๆแล้วในคาเฟ่มีนักร้องแน่นอน
ค่ะ
เริ่มต้นเลยมีนักร้องแน่นอนอย่างเนี่ยเดี๋ยวEP หน้าเนี่ยไอ้ตุ๊กตาไอ้เกดเนี่ย เขาเป็นเจ้าของคาเฟ่ หลังจากที่กรุงธน วิลล่าดาราปิด
แล้วมึงเป็นเหี้ยมึงตบมือกูเนี่ย
พระรามเก้า สกิดไอ้เหี้ยนั่นแหละตั้งแต่คาเฟ่ยุบตัวลงเนี่ยพี่ก็เลยมีเพื่อนคือหนึ่งเลยที่มันคบพี่เนี่ยคือไอ้หนึ่งเล็กกับกูมึงนะกูไม่เคยเห็นนะลูกค้าที่ไหนมาเที่ยวคาเฟ่
อะไร
เอานักร้องมานั่งด้วยเนี่ยมึงไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวเขาไม่อะไรเนี่ยพี่ก็ตอบมันว่า ก็กูชอบตลกกูดูตลกกูไม่ได้จะเป็นต้องกูจะมาอะไรแบบนี้ถูกไหม
อืม
เนี่ยพี่จะคุยแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าพี่เลยมีเพื่อนเยอะคือ ทุกคนในวงการเลยมาคบพี่เพราะว่าเขาเรียกว่ามันหายากอย่างไอ้เฮียเนี่ยรู้จักนี่มันเรื่อง
ค่ะ
อ่ะ
จกล้วงมันไม่ใช่ไงให้เกียรติผู้หญิงด้วย
เฮ้ยพี่ใส่ร้ายเขาหรือเปล่าหนูยังไม่เห็นเลย
ฮะ
หนูยังไม่เห็นเขาล้วงเลย
โอ้ยมัน
พี่ใส่ร้ายหรือเปล่า
เนี่ย
อย่า
ดูมัน
<laughs> หนูเห็นเขาที่จะดึงขอบกางเกงหนูจะดึง
ใช่ไหม
<laughs> เพราะมันดึงตรงไหนดึงไม่ถึง
เออ
ไม่ใช่
คืออย่างนี้เวลาเรามีแฟนเนี่ยแล้วเรามาแบบเนี้ยแฟนหึงแฟนห่วงไหม
ก็มีบ้างค่ะเป็นปกติ
อ้าว
เรา
แต่ว่าหนูแบบว่าไม่ได้ปิดบังไง
อืม
คือถ้ารู้สึกระแวงหรืออะไรก็วิดีโอคอลเลย
เป็นพี่นะหนึ่ง
ว่าเออยังอยู่ร้านอะไร
ถ้าเป็นพี่นะจิ๋ว คือหนึ่งไอ้นี่หน้าตาดีหน้าตาน่ารักเลยแหละแต่ว่าถ้าพี่เป็นแฟนเราอะเราก็ต้องหึง เราไม่ปล่อยให้แฟนเราเป็นแบบนี้แน่นอนถูกไหมเพียงแต่ว่ามันด้วยอาชีพพี่ทำก่อสร้าง
ค่ะ
มันคนละอาชีพกัน นี่ก็
ไม่เดี๋ยวยุ่งกับกูเลย
อ๋อครับเนาะ
คือแต่ก่อนอะหนูก็ทำโรงงานแบบว่าทำแต่โรงงานแล้วทีเนี้ย
อืม
คือมันเป็นบางช่วงที่แบบว่าโรงงานเขาจะคัดคนออก
อืม
ใช่เราก็แบบว่าว่างงานเราก็แบบ
แสดงว่าเราโดนคัดเดี๋ยว
ไม่รู้จะไปทำที่ไหน
แสดงว่าเราโดนคัดออกเนี่ย
ใช่หนูโดนคัดออกหนูโดนปลดเพราะว่าเราอายุน้อยด้วยมั้งเขาก็เลยปลดออก
ไม่ใช่หรอกเรานิสัยไม่ดีไง จริงไหม
ทีนี้หนูก็เลยแบบ
เราไม่ใช่ไม่เกี่ยว
โอเค
หางานทำแบบเวลาว่างอะไรเงี้ยก็มาทำที่นี่เพราะรู้จักกับแม่เจ้าของร้านพอดี
อืม พี่ดาว
ก็เลยใช่ก็เลยมาช่วยงานเขา
อ๋อพี่ดาว อืม
ใช่
เราไม่ดาวโอเคแล้ว
ก็ ไม่ดาวเนี่ยดาว
ก็รอปีใหม่ช่วงที่เขาจะแบบรับพนักงานใหม่หนูก็กลับไปทำโรงงานเหมือนเดิม
อ๋อ หนูจบอะไรมา
จบม.6 ค่ะ
หนูไปทำบริษัทนี้เลยบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัด <laughs> บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัด มันยังขาดอยู่ครับ
อะไรใครวะ
อุ้ยใครวะ
โอ้
จิ๋ว แฟนมึงเหรอ
ไม่เยี่ยวไม่เยี่ยวไม่เยี่ยว
ทำไมที่มันวุ่นวายจังวะเนี่ยมาคุยกับน้องมาสัมภาษณ์น้องเนี่ยมันวุ่นวายจังเลยมีคนเดินผ่านไปผ่านมา
ก็มันหน้าห้องน้ำอ่ะพี่
เอาเหรอ
ใช่ เขาถ่ายหน้าห้องน้ำกัน
อ่ะเมย์ เอาตรงๆเลยแฟนไม่ว่า
ไม่ว่าค่ะ
คือเขาเรียกว่า ด้วยอาชีพเนาะคืองานของเราอะเนาะ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดพี่ไปทำก่อสร้างอะไรเงี้ย แฟนพี่ก็ไม่ว่านะ เพราะไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย
<laughs>
จริงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องก่อสร้างอะไรเงี้ยแต่
แต่หนูฉาบปูนไปนะ เอาน้ำแซะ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 
เคยทำเหรอ เคยทำเหรอ จริง
เคยเห็นเขาทำ
อ๋อเห็นไหมเนี่ยสายงานพี่ละเนี่ยอยู่ด้านตรงข้ามร้านเนี่ย
ค่ะ
พี่ชาติหน้าผมเหมือนไม่คนไม่เมาเนาะ
เหมือน
ไอแบตมึงไม่ต้องตัดนะมึงเรียวๆแบบนี้เลยแบตโอเคนะ ผ่านเลยพี่ผ่านเลยครับผ่านเลยครับ เออเนี่ยหนู ที่ไหนวะเนี่ยทำไมมีคนเดินไปเดินมา หนูพาพี่มาที่ไหนเนี่ย
หน้าห้องน้ำ
มาทำเหี้ยอะไรหน้าห้องน้ำ เมย์
ค่ะ
เอางี้ เราก็คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วเนาะจริงๆอะนะครับจริงๆผมก็เมาไหม
ไม่เมา
ไม่เมาเพ
หมายถึงหนูว่าไม่เมาแต่พี่อะเมา
ราะ ผมไม่ดื่มฮะ เขาจะรู้ว่าพี่ไม่ดื่ม
อ๋อพี่กิน
ใช่โดนเมียทิ้งโดนเมียทิ้งไงมันก็เลยเป็นแบบนี้เอางี้เราคุยพอเปล่าพอแล้วยังไงก็
<laughs> อ๋อ
ฝากร้านก่อนแล้วกัน จริงๆอะผมจะมาคุยกับเพื่อนผมเนาะไอ้ดาวนะครับเจ้าของร้านเพียงแต่ว่าดาวเขาไม่ว่างก็เลยส่ง น้องเมย์มาแทน ร้านเนี้ยคือร้านอะไรอยู่ที่ไหนอะไรไงบอกเลยเดี๋ยวขึ้นให้เลย
บ้านนี้ร้านนี้
บ้านนี้ดีชาแนล
<laughs> ชื่อร้านตองเก้าค่ะบ้านตองเก้า
บ้านตองเก้าบ้านตองเก้าเนาะ
อยู่หนองแคค่ะ
หนองแคที่ไหนอะ
ใช่ป่ะ
สระบุรีค่ะ
หนองแค อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
ใช่ค่ะ
เราจะไปเกรงลูกเจอเห็นหมาเห็นอะไรเงี้ยอย่าไปเกรงนะครับก็หลายๆท่านหรือว่าคนที่อยู่แถวสระบุรีก็เชิญชวนมาได้นะครับ
เอ้ย เอาไม่เป็น
น้องเมย์เนี่ยก็ ต้อนรับลูกค้าอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่
อย่างน้อยเนี่ยพี่เป็นเพื่อนเจ้าของร้านเนี่ย ก็ยินดีที่ได้รู้จักเมย์เนาะ
ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน
พี่โสดด้วย
แต่หนูไม่ แฟนแล้วไง
นั่นไงก็เพราะเราไม่โสดไงมันก็เป็นแบบนั้นแหละอ่ะนะครับฝากไว้ด้วยฝาก
ไม่เราก็พูดตรงๆไง
บ้านนี้ดีชาแนล รู้จักไหม
<laughs> รู้จักอะเพิ่งรู้จักวันนี้เลย
อ้าวชิบหายแล้วอ่ะนะครับฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ค่ะ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา นะครับบริษัทบ้านนี้ดี สถาปนิกและก่อสร้างจำกัดก็คือหลายๆท่านรู้ว่าผมเปิดบริษัทรับเหมาสร้างบ้านอยู่อย่าคิดว่าไร้สาระวันนี้เพราะว่ามันก็ไร้สาระจริงๆ
ไร้สาระจริงๆ
อ่ะนะครับ <laughs> วันนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครับ ไปเลยครับพี่ไปเลย
ธรรมชาติเลย
ถ้าผ่านเนี่ยผมชอบมากเลย นั่นแหละ